ไม่มีอะไรแปลกไปกว่านั้นเลย แต่ที่แน่ๆคือเราก็ต้องสับไข่ให้เป็นชิ้นไปเลยค่ะ เราไม่เอาเป็นแผงใหญ่แผงเดียวเลยนะคะ เราไม่ทำอย่างนั้นนะคะ ไม่ทำเป็นแผง เราฉีกไข่ให้เป็นแผ่นๆ เพื่อนๆคะ เซอร์ไพรส์ค่ะ ปิดสายโทรศัพท์กลับมาอีกที ไข่เจียวเราก็เสร็จแล้ว นี่แม่เรายีไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นชิ้นๆ สรุปว่าไม่ได้ถ่ายตอนเจียวไข่ค่ะ เดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์ที่สองอีกนะคะ <laughs> แม่ครัวเล็กกับแม่ครัวใหญ่จะตีกันแย่แล้วค่ะ เกือบจบคลิปตอนที่เจียวไข่นี้แล้วค่ะ แล้วก็เอาอีกแล้ว สายโทรศัพท์โทรเข้ามา ขอตัวไปรับโทรศัพท์แวบหนึ่ง กลับมาอีกที นี่ค่ะ <laughs> เสร็จแล้ว <laughs> ขออธิบายนิดนึงค่ะ ก็แค่ใส่น้ำลงไปในกระทะที่เจียวไข่นั่นแหละค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วย